วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่โครงการของแสนสิรินะฮะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว พื้นที่ใช้สอยประมาณ 300 กว่าตารางเมตรนะครับก็เป็นโครงการที่ผมได้รับโอกาสนะครับในการที่มาตกแต่งบ้านหลังนี้นะฮะวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของน้องที่เป็น Youtuber ชื่อดังนะครับยอด subscribe เป็นล้าน sub แล้วนะฮะวันนี้เราจะมาดูด้วยกันว่าบ้านของ Youtuber เนี่ยจะมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดทีละส่วนด้วยกันนะครับไปดูด้วยกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านของน้องเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทีละโซนนะ เริ่มจากโซนนี้ก่อน โซนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ โซนนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นเหมือนโซน foyer นะครับ พอเราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนนี้ก่อนโซนแรก ความพิเศษของโซนนี้คือจริง ๆ แล้วตรงพื้นที่เนี่ยนะครับ โครงการเขาจะมีเป็นเหมือนตู้ service นะครับ ก็จะมีพวกเบรกเกอร์ไฟ ตู้ไฟเนี่ยเขาจะมีบานของเขา ซึ่งเป็นบานแบบเรียบๆดูธรรมดามากนะครับ เราก็ทำการดีไซน์ใหม่ โดยการที่เรารื้อบานเดิมออก แล้วก็ทำผนังตรงนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะฮะที่เราได้ทำขึ้นมา เป็นพื้นที่เก็บของได้อะไรได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ดีไซน์ให้มันล้อไปกับส่วนอื่นๆนะฮะหน้าบานก็ทำเป็นระแนงไม้พอปิดไปปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่า เหมือนตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนผนังเลยเราจะดูไม่ออกเลยว่ามันมีฟังก์ชันอะไรซ่อนอยู่นะครับตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเหมือนกับเป็นกิมมิคหนึ่งของบ้านนะครับที่ทำให้คนที่มาก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้มีฟังก์ชันซ่อนอยู่นะฮะถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยเราได้ดีไซน์เป็นเหมือนผนังโค้งนะครับผนังโค้ง เนื่องจากบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นแนว luxury นะเราก็ใช้ความโค้งเนี่ยมาช่วยให้มันเกิดความละมุนมากขึ้นนะครับบวกกับเรามีระแนงไม้ก็จะเพิ่มความละมุนให้กับบ้านหลังนี้นะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดู detail นี้ด้านล่างเนี่ยของตัวผนังเนี่ยเราได้ใส่ตัวบัวสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสสีน้ำตาลสีบรอนซ์นะครับก็จะทำให้ผนังที่ดูเรียบๆเนี่ยพอเพิ่มสแตนเลสเข้าไปปุ๊บมันจะดูมี detail ที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำดีไซน์ที่เหมือนกันเลยนะฮะดีไซน์เหมือนกันคือเป็นเหมือนเสาคล้ายๆเหมือนเสาผนังที่มันเป็นเสาโค้งๆแล้วก็มีระแนงนะครับมันเลยทำให้ภาพรวมของพื้นที่นี้มันจะดูเหมือนกับว่าเรา กำลังเดินเข้ามาเป็นเหมือนซุ้มประตู นะฮะซุ้มทางเข้าอะไรบางอย่างที่นำเราไปสู่พื้นที่อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมจะพาทุกคนไปดูแต่ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูเนี่ยอยากให้มาดูตรงโซนด้านนี้ หลังจากที่เรามาเจอตรงนี้แล้วก็จะมาเจอกับส่วนนี้นะฮะส่วนนี้เนี่ยเป็นเหมือน pantry นะ pantry ที่ไว้เตรียมอาหารนะครับก็พื้นที่นี้ก็จะไว้เตรียมอาหารสมมติทำอาหารเสร็จตรงนี้ก็จะไว้เตรียมเสิร์ฟนะก็จะมีช้อนส้อม อะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในลิ้นชักตรงนี้นะครับ นี่ฮะก็จะมีช้อนส้อมต่างๆ แล้วก็นอกจากเป็นพื้นที่เตรียมอาหารแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นอีกมุมหนึ่งของพี่ชายน้องเคนะ ก็คือน้องเคนนะเขาชอบ drip กาแฟ ชงกาแฟ พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับไว้ทำกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ ให้คนในบ้านนะฮะ ก็เป็นมุมที่น่ารักดีนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางตู้เย็นนะ แต่ว่าตู้เย็นก็คงจะตามมานะครับ ตอนนี้ก็วางเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปก่อนนะฮะ แต่ว่ามันก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก อย่างเวลากลับมาถึงบ้านนะครับเหนื่อยๆก็เปิดตู้เย็นดื่มน้ำดื่มอะไรก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เราคิดไว้ให้แล้วนะครับว่าพอกลับมาปุ๊บเราจะทำอะไรก่อนอะไรอย่างนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ทำหน้าที่ของมันแบบนี้นะครับ พื้นที่นี้ครับเป็นพื้นที่ living area นะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับรับแขก ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะก็สามารถรับแขกได้ค่อนข้างเยอะนะครับให้ทุกคนมาดูนี้ฮะดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ที่เราออกแบบนะตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการดีไซน์ให้มันมีฟังก์ชันของตู้ที่เก็บของได้นะครับสามารถโชว์ของได้หรือจะเก็บของก็ได้แล้วด้านล่างเราก็มีตู้เก็บของเก็บอะไรได้ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำชั้นนะฮะแต่เราก็เพิ่ม detail โดยการที่เราเอาเป็นเหมือนเสาสแตนเลสนะเป็นเสากลมขนาดเล็กนะทำสีน้ำตาลนะครับสีเดียวกับสแตนเลสที่เราใช้ในบ้านเอาให้มันดูเหมือนมี detail บางอย่างนะครับแล้วก็ผนังเนี่ยเราเลือกที่ใช้เป็นผนังหิน black macuna นะครับเป็นสีดำเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าผนังส่วนนี้มันจะได้เด่นออกมา เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยเราใช้สีขาวนะครับสีดำก็จะเอามาตัดทำให้ผนังส่วนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันสายต่างๆเนี่ยจริงๆเราก็จะมีการซ่อนนะครับทุกอย่างก็จะเข้ามารวมกันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ โอเคฮะแล้วก็โซฟานะครับก็เลือกใช้สีน้ำตาลนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราออกแบบโดยการเลือกใช้สแตนเลสสีน้ำตาลเฟอร์นิเจอร์สีขาวนะครับทำให้โทนในบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสีขาวสีน้ำตาล แล้วก็มีสีดำที่เอามาตัดเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับบ้านนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนผนังที่เอาไว้แขวนรูปต่างๆได้นะครับเป็นเหมือนคอนโซลแกลเลอรี่ต่างๆ จริงๆเนี่ยตรงนี้ดีไซน์ไว้ว่าอยากจะให้วางเปียโนนะพอดีน้องเค request มาว่าอยากจะวางเปียโน ซึ่งอนาคตก็สามารถที่เอาเปียโนมาวางเล่นตรงนี้ได้นะครับเปียโน upright ตัวเล็กๆนะครับก็น่าสนใจมุมนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สามารถทำให้เกิด activity บางอย่างในครอบครัวได้นะครับ โซนต่อมานะครับก็คือ dining area เนี่ยเราก็แนะนำให้เคเลือกเป็นโทนสีนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับภาพรวมของบ้านดี เพราะว่าเราเลือกใช้สีดำสีดำมันก็จะตัดกับบ้านหลังนี้ เพราะว่าตัวโทนบ้านเนี่ยจะใช้เฟอร์นิเจอร์สีขาวเป็นหลักการที่ใช้สีดำก็ทำให้โซนเนี้ยมันมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับโต๊ะตัวนี้สวยมากนะก็มี detail อะไรหลายอย่าง ซึ่งเข้าใจว่าน้องเค ซื้อมาจาก Indica Living นะครับก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ ทุกคนที่สนใจก็ลองไปดูเฟอร์นิเจอร์ของ Indica ได้นะครับ แล้วก็โซนนี้ฮะเป็นโซนที่ต่อเนื่องกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้แปลนค่อนข้าง open มากเลยนะครับ คือทุกส่วนของบ้านหลังนี้ครับมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้หมด connect กันได้หมดเลยนะคนที่อยู่ dining ก็สามารถที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่บริเวณ living ได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ pantry เนี่ยก็สามารถที่จะ connect กับคนที่นั่งอยู่บริเวณ dining ได้นะครับก็หมายความว่าถ้าแขกมาบ้านเยอะๆเนี่ยบ้านหลังนี้เรียกว่าสามารถที่จะรองรับ activity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านได้อย่างดีเลยนะครับ อย่างโซนนี้ก็น่ารักนะฮะเป็นโซนที่แบบว่าชงกาแฟดื่มกินนั่งพูดคุยกันยืนคุยกันตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะมีเก้าอี้ stool สูงๆมาวางก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้พื้นที่น่าสนใจสำหรับดีไซน์ของตัวเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยที่เราดีไซน์เนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้ล้อไปกับภาพรวมนะฮะโดยที่เราเอาระแนงไม้ตรงนี้นะครับมาเล่นเหมือนกันเพื่อเพิ่มความละมุนเพิ่มรายละเอียดให้กับตัวเฟอร์นิเจอร์ ให้เฟอร์นิเจอร์ดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ดูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็เราก็มีการดีไซน์ชั้นตรงนี้นะฮะเอาไว้สำหรับวางโชว์ของต่างๆนะครับ โดยที่เราก็มี detail ตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นคล้ายๆเหมือนขาสแตนเลสนะครับมารองรับชั้นเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น detail ที่น่าสนใจของเคาน์เตอร์ตัวนี้ มุมนี้นะเป็นห้องทำงานของน้องเคนะฮะ ห้องนี้เนี่ยก็พยายามที่จะดีไซน์ให้เป็นเหมือนตัวตนของน้องเขาเลยนะครับ โดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ Kayavine นะฮะ ก็เป็นป้ายชื่อเหมือนกับชื่อช่องของน้องเขานะครับ Youtuber Kayavine นะครับ แล้วก็มุมนี้เราก็ทำให้มันมีความเป็นเหมือนดูสนุกสนานมากขึ้นนะ ป้ายก็ใช้เป็นสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำตู้ดีไซน์ตู้ขึ้นมาสำหรับเก็บของนะครับ ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนี่เยอะมากนะฮะก็เก็บได้หลายอย่างในนี้นะครับ พื้นที่นี้ก็เป็นตู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผนังส่วนนี้เราก็จะดีไซน์ให้เป็นเหมือนผนังลายอิฐซึ่งวัสดุที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นตัว 3D wall นะฮะก็อาจไม่ใช่อิฐจริง แต่ดูเหมือนอิฐจริง ซึ่งเราก็ตรงนี้มันจะมี detail ผนังส่วนนี้ก็จะมีผนังที่เป็นสีดำใช้เป็นกระเบื้องตัว Cannon Black นะฮะแล้วก็มีจบขอบด้วยคิ้วสีดำผนังสีขาวตรงนี้เราตั้งใจที่จะเอามารับกับป้ายอันนี้นะครับเพื่อให้ห้องมันดูมีความสนุกขึ้นนะฮะป้ายนี้ก็จะดูแบบเวลานั่งทำงานก็จะดูมีสีสันหน่อยนะโอเคโซฟาตัวนี้ก็ตั้งใจเอาวางไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะก็เป็นโซฟาที่นั่งสบายมากๆนะเพราะว่ามันสามารถที่จะควบคุมได้ด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ปรับเอียงได้ยืดขาได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ส่วนพื้นที่นี้นะครับเป็นโต๊ะทำงานนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ ไว้นั่งทำงานนั่งเล่นเกมนะฮะเพราะเห็นน้องเคบอกว่าอนาคตจะ stream เกมด้วยนะครับก็พื้นที่นี้คงจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับห้องนี้เนี่ยก็จะพยายามเน้นโทนที่มันดูเท่ๆนะครับก็เลยเลือกใช้สีเทาแล้วก็มีระแนงไม้มาเพิ่มรายละเอียดให้กับผนังแล้วก็โต๊ะทำงานตรงส่วนนี้ก็ทำให้โต๊ะทำงานเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นมี detail มีรายละเอียดที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ตู้ตรงนี้นะฮะเราก็ทำไว้สำหรับโชว์ของสะสมซึ่งอนาคตนะครับเจ้า Bearbrick ตัวนี้ก็จะเรียกพวกมาอีกนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ได้จัดพื้นที่ให้สำหรับนั่งทำงานได้2คนวางคอมพิวเตอร์ได้2ตัวนะครับแล้วก็พวกนี้เราก็ใช้เป็นมือจับโปรไฟล์ในตัวแล้วก็ตัวลิ้นชักก็เป็นตัว soft close นะฮะ นะครับก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือ detail ของห้องนี้นะครับจริงๆอีกอันนึงที่เราได้โจทย์มานะครับตอนที่ตกแต่งห้องนี้ให้เคเนี่ยเคเขาบอกว่าผมมีเก้าอี้ตัวนี้นะฮะกับพรมสีเขียวอันนี้นะครับเป็นพรมของ Off-White นะครับ ก็เราได้โจทย์มาว่าของ2ชิ้นนี้เอามาวางอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพ 3D ให้ดูแบบที่เราได้ทำเนี่ยเอามาเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ของจริงก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตรงนี้ก็ภาพรวมของห้องนี้ก็จะประมาณนี้ถือว่าเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนที่คิดว่าเป็นตัวของเจ้าของบ้านมากๆเลยนะฮะก็สำหรับห้องนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันนะครับ โอเคครับเราก็ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะฮะสำหรับห้องแรกที่ผมอยากจะพาเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องแรกด้วยกันนะ ห้องนี้เนี่ยก็จริงๆก็พยายามดีไซน์ให้มันออกแนว luxury ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดียวกับชั้น1นะครับก็คือให้มันต่อเนื่องกันขึ้นมาที่เราจะเห็นก็คือว่าหัวเตียงนะก็จะเน้นความเรียบง่ายนะครับก็จะมีกระจกโทนสีที่เราเล่นก็เป็นพวกกระจกสีชาทองสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เตียงนอนก็เราก็เป็นงาน custom นะสั่งทำเอาส่วนผนังหินตรงนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอนิดนึงเป็นผนังหิน book mat หินตัวนี้เนี่ยมันเป็นหิน book mat ที่เราก็ให้ดีไซน์โทนสีเนี่ยให้เข้ากับภาพรวมของบ้านเหมือนกันโดยที่เราเลือกหินที่มันเป็นสีน้ำตาลมีอมน้ำตาลขึ้นมาเพราะว่าจะทำให้ภาพรวมของโทนสีในห้องนี้ก็จะเป็นโทนเดียวกันนะครับสแตนเลสที่ใช้ก็จะเป็นสแตนเลสสีน้ำตาลนะส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับไว้วางของโชว์ของตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วนตู้เสื้อผ้านี้นะฮะเราก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่เราได้ดีไซน์ขึ้นมาก็คือตรงขอบบานเนี่ยเราก็ใส่ detail ของตัวสแตนเลสเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มความน่าสนใจคือโดยรวมแล้วเนี่ยมันดูเรียบแต่ว่ามันจะมีรายละเอียด detail ที่เพิ่มความน่าสนใจของห้องนี้ให้มันดูสวยขึ้นนะครับสำหรับห้องนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับห้องนอนนี้นะฮะก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับเป็นห้องพี่ชายคนโตนะก็คือน้องเคนนะก็สไตล์ก็จะแบบเท่ๆหน่อยนะครับก็เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของน้องเคนก็จะเป็นแนวแบบเป็นนักดนตรีเท่ๆนะครับก็เราก็เลยดีไซน์ให้มีผนังที่เราอาจจะใช้เป็นโทนสีที่มันเป็นเหมือนปูนเปลือยนะครับเอามาเล่นให้มันดูดิบๆมากขึ้นนะซึ่งอันนี้คือลามิเนตนะฮะเราก็ใช้ตัวนี้นะครับดูมี detail ดีนะลามิเนตตัวนี้ลายปูนเปลือยมันจะดูมี detail กว่าตัวอื่นๆนะครับแล้วเราก็เอาสแตนเลสมาเล่นนะครับแล้วก็ชั้นตรงนี้นะครับเราก็เพิ่ม detail เข้าไปนะครับโดยการที่เราใส่เสาตัวนี้นะฮะเสานะครับแล้วก็มีแป้นมีอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันคือรายละเอียดเล็กๆที่มันเพิ่มความน่าสนใจให้กับ ตัวชั้นนี้นะครับให้สวยงามมากขึ้นแล้วเราก็มีการซ่อนไฟนะครับสามารถที่เอาของมาวางโชว์ตรงนี้ได้นะครับส่วนผนังนะครับผนังหัวเตียงนะเราก็เล่นดีไซน์ก็คือเราใช้ pattern ของหินอาราเบสกาโตเนี่ยฮะเราวาง pattern ให้ random แล้วก็เพิ่ม detail ตรงนี้ให้ดูหัวเตียงมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับส่วนตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับก็เราใช้ตู้เสื้อผ้าโดยการที่ดีไซน์ตรงกลางเนี่ยเราก็ทำร่องแล้วก็ใส่มือจับโปรไฟล์เข้าไปนะครับทั้งเส้นนะครับยาวเป็นเส้นเดียวกันหมดนะฮะภาพรวมของห้องนี้เนี่ยก็จะดูเท่ดูอบอุ่นแล้วก็ดูแบบโทนสีแบบเข้มๆหน่อยนะเหมาะกับการพักผ่อนนะครับผม ห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับก็คือห้องนอน Master Bedroom นะซึ่งเป็นห้องของน้องเคนะครับห้องนี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันมีความเป็นตัวตนของเคมากขึ้นนะครับเนื่องจากเคเขาก็จะเป็นแบบ Youtuber นะซึ่งเขาก็จะมีความรักในแฟชั่นต่างๆด้วยนะครับเราก็จะมีดีไซน์ที่ให้เน้นรับกับงานแฟชั่นที่เคเขาจะมาวางไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย bean bag ตัวนี้นะครับของแพลตฟอร์มคานิวาลนะฮะก็เป็นแบบ bean bag ขนาดใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เห็นเคบอกว่าได้มาจากผู้จัดการนะได้จากพี่บอยเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็เราก็ยังคงใช้ผนังตัวนี้นะครับผนังปูนเปลือยนะตัวนี้ก็จะเป็นให้อารมณ์ที่มันมีความ ดิบแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะจริงๆแล้วเนี่ยในแบบนะครับก็ตรงนี้สามารถที่จะแขวนรูปที่เป็นสายแฟชั่นนะได้เลยตรงนี้นะครับก็เอากรอบรูปแฟชั่นต่างๆมาแขวนได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะที่อยากให้ทุกคนดูนะครับก็โซนทีวีตรงปลายเตียงนะเราก็ได้ดีไซน์ให้มันมีชั้นวางของโชว์ต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นโชว์รูปกรอบรูปหรือว่าเอาของสะสมเนี่ยมาวางตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็เลือกใช้หินอันนี้เป็นหินสีโทนสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับก็เป็นโทนสีน้ำตาลเพื่อให้เข้ากับภาพรวมของห้องนะครับซึ่งห้องนี้เราก็ยังคงให้มีวัสดุไม้ นะครับมีไม้จริง แล้วก็โทนหินเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งก็จะสอดรับกับตัวไม้แล้วก็สแตนเลสที่เราเลือกใช้นะครับ ซึ่งเราใช้สแตนเลสสีน้ำตาลเหมือนกัน ส่วนตัวตู้ทีวีตรงนี้เราก็เลือกใช้มือจับโปรไฟล์นะครับ เป็นมือจับโปรไฟล์สีน้ำตาลเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้ภาพรวมของห้องนี้ก็จะมีสีน้ำตาลที่มาช่วยเพิ่มความอบอุ่น แล้วก็โทนสีโดยรวมเนี่ยเราจะเน้นเป็นสีเทา ก็จะเป็นสีที่ดูเท่นะ เหมาะกับความเป็นผู้ชายอย่างน้องเคนี่ก็เป็นผู้ชายเท่ๆก็เราก็จัดเป็นสีเทาให้เลยนะฮะ โอเคฮะ มาดูหัวเตียงนะฮะตรงนี้นะครับ หัวเตียงตรงนี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันมีรายละเอียดของระแนงขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มความน่าสนใจทำให้ภาพรวมของห้องเนี่ยมันดูอบอุ่นมากขึ้น ดูละมุนมากขึ้นนะครับ จริงๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแขวนรูปเนี่ยครับเป็นรูปที่แฟนคลับน้องเคเขาก็ให้มา ก็เป็นรูปที่สวยมากๆนะฮะ ก็เหมาะมากถ้าเอาตรงนี้แขวนปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ห้องนี้ดูแบบเด่นขึ้นมาเลยตรงหัวเตียงนี้นะครับ สุดท้ายก็ตรงนี้จะเป็นโซน walk-in closet นะครับ ก็เป็นโซนแต่งตัว ก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะ ก็สามารถที่จะเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้แต่งตัวจัดการตัวเองต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้เราก็มีฟังก์ชันที่สามารถเลื่อนปิดได้นะครับ ปิดหน้าต่างได้ตรงนี้ แต่ว่าในกรณีที่ต้องการแสงเราก็เปิดออกมานะครับ ก็จะทำให้เราได้แสงที่จะสามารถจัดการดูแลตัวเองตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet มือจับของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็เลือกใช้มือจับที่มันมี detail นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นมือจับที่สร้างความน่าสนใจให้กับตู้เสื้อผ้าได้ดีเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ภาพรวมของห้องน้องเคยังคงใส่ความหรูหราเข้าไปใน detail วัสดุต่างๆ แต่ก็ยังมีความเท่อยู่นะ ก็ทำให้ภาพรวมของห้องนี้เนี่ยนอกจากจะเท่แล้ว แต่ก็ยังมีความหรูหราอยู่นะครับ แล้วก็ดูอบอุ่นด้วยน่าพักผ่อน โอเคครับ แล้วก็พื้นที่ที่ผมอยู่นะก็คือเป็นชั้น 2 นะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ living area อีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่คนในครอบครัวก็มาใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ดีไซน์ที่เราดีไซน์เอาไว้เนี่ย ตรงนี้เราก็จะเน้นเป็นใช้เป็นหิน book mat ขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นหินแผ่นขนาดใหญ่มากนะ จะบอกว่าช่างเราก็เก่งมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะยกหินแผ่นเนี้ยขึ้นมาประกบกันได้นะครับ ก็อันนี้ต้องขอบคุณช่างมากๆนะครับที่ยกกันมานะครับหนักมากๆนะหินแผ่นหนึ่งนี่น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นเหมือนตู้ไว้โชว์ของหรือเก็บของก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็เลือกที่จะใช้เป็นเฟรมอลูมิเนียมสีน้ำตาลเหมือนเดิม แล้วก็เป็นมือจับโปรไฟล์นะครับเป็นมือจับในตัว โทนสีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโทนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีสีขาวของหินนะครับเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับเราเลือกใช้เป็นหิน book mat ลายภูเขานะฮะส่วนผนังด้านขวามือของผมเนี่ยผนังตัวนี้เป็นผนังของแบรนด์ O2E นะครับ ก็เป็นผนังที่ราคาแพงมากๆนะฮะสวยมากเช่นเดียวกันนะครับทำให้พื้นที่นี้นอกจากดูสวยแล้วยังดูแพงด้วยนะครับก็เป็นผนังที่สวยมากนะครับเพราะว่ามันก็จะสอดรับกับโทนสีที่เราเลือกนะฮะห้องนี้เนี่ยเราใช้สีไม้นะครับแล้วก็มีสีขาวของหินบุ๊กแมทมาตัดนะครับทำให้ตรงนี้ดูสวยแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งในผนังเนี่ยเราก็มี detail ของตัวจบตรงนี้เราก็ทุกจุดของผนังเนี่ยเราจะใช้ตัวจบที่เป็นสแตนเลสหมดนะครับเราก็จะเอาสแตนเลสมาหุ้มเป็นตัวจบทุกจุดเลยนะฮะถ้าสังเกตบ้านหลังนี้ผนังทุกจุดนะครับเราจะใช้ตัวจบที่เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ แล้วนี่ครับเราเจอกับเจ้าของบ้านด้วยกันเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับก็เป็นไงบ้างครับก่อนอื่นต้องอยากจะขอบคุณเคก่อนนะที่แบบให้โอกาสที่ได้มาออกแบบตกแต่งแล้วก็เป็นบ้านหลังแรกของเคด้วยแล้วเราก็แบบค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะครับเรียกว่าเราก็รู้จักกับเคมานะครับแล้วก็ได้มาออกแบบบ้านให้น้องด้วยนะครับก็ตื่นเต้นก็ขอบคุณเคมากนะที่ให้โอกาสพี่นะแล้วตอนนี้เครู้สึกไงพอมาอยู่บ้านแล้วมีตรงไหนที่แบบเคชอบ
ครับ อืม ครับ ครับผมครับ คือจริงๆเนี่ยชอบทุกโซนเลยพี่จ๊อบเพราะว่าเคกับพี่จ๊อบแล้วก็ป๊าป๊าเนี่ยก็มาดูหน้างานตลอดก็เราก็จะคอยแบบคิดแล้วก็แต่งเติมไปเรื่อยๆนะพี่
ครับ อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างก็ออกมาตามแบบแล้วก็ตามที่คาดคิดกันไว้อยู่แล้วทุกห้องเลยก็รู้สึกว่าทุกห้องเนี่ยมันมีความ
อืม
unique มีสไตล์ของแต่ละห้องที่ต่างกันแล้ววัตถุประสงค์ในการแบบใช้สอยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆชอบทุกห้องแต่ถ้าห้องที่ใช้บ่อยที่สุดก็น่าจะห้องข้างล่าง
ห้อง เล่นเกมปะ
ใช่ห้องเล่นเกมแล้วก็ห้องนอนเนี่ยแหละครับ
อ๋อแต่ห้องนั้นเท่ห้องนั้นที่ชอบมากเหมือนกันที่เป็นมีป้าย KY
ใช่อันนั้นเลย
นะห้องนั้นเท่มากเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณเคมาก
ครับผม
ยังไงฝากให้ทุกคนกดติดตามพี่หน่อยดิ
ครับผมถ้าใครดูอยู่นะครับก็มาติดตามได้นะครับที่ Worthy นะครับและใครที่สนใจอยากออกแบบบ้านหรือคอนโดนะครับก็ติดต่อพี่จ๊อบได้งานออกมาแบบเป็นแบบนี้แน่นอนครับผม
อ่า อืมโอเคขอบคุณมากคร
นี่ คัรับผมครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเคเองนะฮะสวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับเชิญกดข้างล่างก่อนนะครับ เป็นไงเหมือนไหมฮะเหมือนไหม